รายการบางแสนวันนี้นะครับขอเรียกว่ามีสาระสุดๆครับเพราะผมนำข้อมูลจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเลยนะครับเกี่ยวกับตำนานเจ้าแม่เขาสามมุขนะครับ แน่นอนครับเพราะว่าวันนี้ผมจะพาไปที่ศาลเจ้าแม่สามมุขนะครับ ขอเล่าตามข้อมูลเลยนะครับเดิมทีนะครับมีสาวน้อยชื่อมุกมออุกอมุกหรือว่ามออุขอมุกนี่แหละครับเดิมอาศัยอยู่ที่บางปลาสร้อยนะครับเป็นตัวเมืองจังหวัดชลบุรีในปัจจุบันนะครับมุกเป็นเด็กกำพร้านะครับด้วยพ่อกับแม่มาตายตั้งแต่ยังเล็กนะครับยายจึงนำหลานสาวมาเลี้ยงดูอยู่ด้วยกันที่บ้านอ่างหินนะครับตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีจนมุกโตเป็นสาวเวลาว่างสาวมุกชอบมานั่งเล่นที่เชิงเขาเตี้ยๆบริเวณอ่างศิลาเป็นประจำและแล้วในวันหนึ่งพบว่าวตัวหนึ่งนะครับขาดลอยมาตกอยู่ต่อหน้าเธอฝั่งเจ้าของว่าวก็คือหนุ่มแสนนะครับลูกชายของกำนันประจำตำบลแห่งนี้วิ่งตามว่าวมาจึงทำให้ทั้งสองได้พบกันหนุ่มแสนได้มอบว่าวตัวนี้ให้ไว้เป็นที่ระลึกภายหลังทั้งสองได้นัดพบกันอีกหลายครั้งนะครับจนเกิดเป็นความรักจนถึงขนาดได้ให้สัตย์สาบานต่อกันที่หน้าเชิงเขานี้ว่าจะรักกันชั่วนิรันดร์หากผิดคำสาบานจะกระโดดหน้าผาแห่งนี้ตายตามกันนะครับต่อมากำนันพ่อของหนุ่มแสนทราบเรื่องจึงไม่พอใจเป็นอย่างมากต่างกีดกันไม่ให้ทั้งสองได้พบกันและได้ตกลงให้แสนแต่งงานกับลูกสาวคนทำโป๊ะที่ได้สู่ขอไว้นะครับเมื่อเรื่องนี้ถึงหูสาวมุกทำให้เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากนะครับจึงวิ่งไปที่หน้าผาเพื่อกระโดดหน้าผาตายตามคำสาบานเมื่อแสนรู้เรื่องจึงวิ่งตามไปและกระโดดหน้าผาตายตามคำสาบานเช่นกันนะครับทำให้พ่อกำนันเสียใจและสำนึกผิดจึงนำเครื่องถ้วยชามต่างๆมาไว้ในถ้ำบริเวณเชิงเขาเพื่อเป็นที่ระลึกถึงความรักของทั้งสองคนนะครับตั้งแต่นั้นมาทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เรียกภูเขาที่สาวมุกกระโดดหน้าผาตายว่าเขาสามมุขเพื่อระลึกถึงมุกสาวน้อยผู้มั่นคงต่อความรักนานวันเข้าจึงเพี้ยนเป็นสามมุกนะครับสะกดด้วยขอไข่นะครับมออุขอมุกในที่สุดและบริเวณถ้ำนั้นเชื่อว่าเป็นถ้ำลับแลมีเครื่องถ้วยชามต่างๆที่กำนันบิดาของแสนนำมาไว้เมื่อชาวบ้านมีงานบุญสามารถหยิบยืมไปใช้งานได้ซึ่งภายหลังถ้ำนี้ถูกปิดปากถ้ำไว้นะครับเมื่อคราวก่อสร้างถนนสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามส่วนชายหาดที่พบศพหญิงชายทั้งสองหลังจากกระโดดผาตายนั้นชาวบ้านเรียกกันว่าหาดบางแสนเพื่อระลึกถึงนายแสนคนรักของสาวมุกนั่นเองนะครับตำนานเจ้าแม่เขาสามมุขจึงกลายเป็นตำนานประจำท้องถิ่นของพื้นที่บริเวณเนินเขาขนาดเล็กที่ตำบลอ่างศิลากับพื้นที่หาดบางแสนตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ ในท้องถิ่นมักเรียกว่าตำนานเจ้าแม่เขาสามมุก เจ้าแม่สามมุกเจ้าแม่เขาสามมุก หรือตำนานเจ้าพ่อแสนอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ ไปกระทั่งถึงเจ้าพ่อบางแสนนะครับ แต่โดยทั่วไปมักเรียกว่าตำนานเจ้าแม่เขาสามมุก และเป็นตำนานที่แพร่หลายไปทั่วบริเวณชุมชน ชายฝั่งทะเลตะวันออกของไทยนะครับ เชื่อกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญของชาวประมง และผู้เดินทางทางทะเลในภาคตะวันออก มาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก่อนที่ชาวประมงจะออกเรือจะนำประทัดมาจุดบูชาเพื่อขอให้ช่วยในการทำมาหากินและแคล้วคลาดจากลมพายุนั่นเองครับผม ดังปรากฏหลักฐานในนิราศเมืองแกลงที่แต่งเมื่อครั้งเดินทางไปเยี่ยมบิดาราวพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเก้า ของสุนทรภู่นะครับที่กล่าวถึงเจ้าแม่เขาสามมุกไว้ด้วย และเมื่อถึงเทศกาลสำคัญต่างๆ อาทิเช่น ตรุษจีน ศาสตร์จีน ชาวบ้านที่นับถือก็จะนำเครื่องเซ่นไหว้และว่าวมาเป็นเครื่องบูชากราบไหว้ที่ศาลเจ้าแม่เขาสามมุกด้วยนะครับ นอกเหนือจากการบูชาของชาวประมงก่อนออกทะเล ดังว่า พี่แข็งขืนฝืนภาวนานิ่ง แลตลิ่งไรไรยังไกลเหลือ เห็นเกินรอยบางปลาสร้อยอยู่ท้ายเรือ คลื่นก็เฝือฟูมฟองขนองฟราย เห็นจวบจนบนเจ้าเขาสามมุก จงช่วยทุกถึงที่จะทำถวาย พอขาดคำน้ำขึ้นทั้งคลื่นคลาย ทั้งสายนายหน้าชื่นค่อยเฉยมา นี่เป็นบางตอนจากนิราศเมืองแกลงโดยสุนทรภู่นะครับ ปัจจุบันตำนานเจ้าแม่เขาสามมุกดำรงอยู่อย่างเข้มแข็งเนื่องจากมีศาลสำหรับเป็นที่สักการะบูชาของผู้คนตามความเชื่อ ปัจจุบันมีด้วยกันสองศาลคือศาลเจ้าแม่เขาสามมุกนะครับ มุกขอไข่นะครับ เขียนแบบไทยนะครับ และศาลเจ้าแม่เขาสามมุกนะครับ แบบจีน ซึ่งทั้งนี้ศาลไทยเป็นศาลเก่าแก่ที่ใช้ตำนานประจำถิ่น ความรักของสามมุกกับหนุ่มแสนในการเผยแพร่ประวัติเจ้าแม่เขาสามมุก ส่วนศาลจีนเป็นศาลเก่าแก่ของชุมชนคนจีนที่ใช้เรื่องเจ้าแม่ทับทิมนะครับในการเผยแพร่ประวัติเจ้าแม่เขาสามมุก เนื่องจากชาวจีนที่อ่างศิลาได้อัญเชิญกระถางธูปไฮตังมาติดเรือมาจากเมืองจีน เมื่อมาตั้งรกรากใหม่ๆที่ชลบุรีจึงได้ตั้งศาลไฮตังมาข้างศาลเจ้าแม่เขาสามมุกเดิมนะครับ และใช้ชื่อศาลว่าศาลเจ้าแม่เขาสามมุกนะครับ แบบจีนนะครับ มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ตำนานเจ้าแม่เขาสามมุกนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติเมื่อพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมในสาขาวรรณกรรมพื้นบ้านและภาษา ที่มาจากเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ
เจ้าถิ่นนะ เสียงเซียมซีด้วย
แป๊บนึง ตัวหย่อนไปแล้วอ่ะ
อืม
ดีมากค่ะ
อืม
มาขอร้อยล้าน
อืม
อืมหนูจำไม่ได้แล้วอ่ะ เอ็มเอามาทำอย่างนี้
อืม
แต่นี่มันไม่มีอันนี้ขีดสีขาวขีด
เอมได้เสียงเซียมซียัง
แยกไม่ถึง